ปั่นสุขริมอ่างบางพระ บรรยากาศ เป็นทางที่สวยงาม อ่างบางพระ วันนี้ น้ำเยอะ เยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกัน เพิ่งเข้าสู่ฤดูฝน อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมา สังเกตเห็นว่า ระดับน้ำในอ่างบางพระ ก็เริ่ม สูงขึ้น เยอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกคนมาวิ่งมาปั่น ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ ดูแลสุขภาพ พาตัวเอง มาอยู่ใน โซนที่เป็นการ ดูแลสุขภาพ เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆ อันนี้ก็มีความสุขแล้วนู่น เราไปกิน กาแฟกาแฟโบราณ เติมสุข อ่ามาถึงตรงนี้แล้วตอนนี้อ่า อ่ะประตูสี่ประตูสี่ ทะลุออกประตูสี่มาแล้ว ไปเติมความสดชื่น สวัสดีครับปัดผมสวัสดีครับ ความสุขของคนรักปั่นทักทายกัน อ่าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เยอะเลยเยอะเลย เพลิดเพลินเพลิดเพลิน เขาฉลาด แลนด์มาร์คของคนรักสุขภาพ จุดนัดพบ ของคนรักสุขภาพลานปูนตรงนี้เลย นะ นี่เลย อ่า อันนี้พอแล้ว เติมความสดชื่นให้กับตัวเราเอง ในการ ปั่นจักรยานออกกำลังกายดูแลสุขภาพในยามเช้าๆ กับอากาศเย็นๆ มานี่เลย อ่ะ เติมความสดชื่นกันหน่อย เส้นทางสร้างสุขหมายเลขสี่ศูนย์เก้าเก้า ริมทางริมอ่างบางพระ นี่เลย สถานีเติมความสดชื่น ร้านกาแฟโบราณป้าเปียก